มื้อ เอ้ย
หาลง เราเฮ็ดงานอาทิตย์หนึงเฮ็ด8 มื้อบางที
3 มื้อ นี่หน้าตา
อาทิตย์หนึงเฮ็ด8 มื้อบางที
เสียมาวินเสียงกลเนี่ยเอาไปเก็ตโตบ่เคยใส่จักเทื่อเป็นหยังคือบ่ใส่เสียมาวินสุย มันตัวน้อย <laughs> โอเคนะครับคันนี้ ยางสวยเส้นหนึ่งนะครับ <laughs> ล้อหลังด้านซ้ายนะครับผมแหลมมากเลยนมแมวยังไม่ออกเลยนะครับนี่ เห็นไหม ตุ่มโตโมะแต่แม่เลยเป็นยางดอกบังนะครับยางสภาพสวยเลย รถสองคันนี้ยางสวยเส้นเดียวนะครับ <laughs> สำหรับคันนี้ไม่มีเกียร์กลางไม่มีสโลนะครับผมนี่ ลองเครื่องดูนะครับ เป็นยังไงดูคลิปยาวๆเลยครับวันนี้ เบรกที่ฟรีขึ้นกันเบื้องน้ำมันเครื่องน้ำนะ ฝากองมันกองอากาศโดนขโมย ตัวนี้ต้องมีการเผาหัวนะเลย เผาหัวกุญแจก็สิบ่บิดกลับหมอเผาหัวกันเลย ลองมึง
นี่แต่ละพวกเป็นหนึ่ง
ผู้ใดอยากติดต่อให้เป็นลูกเขยก็ที่กลางเข้ามาได้นะครับสร้างสุยครับผมทีมงานประจำร้านนะครับผมเหตุงานอาทิตย์ละ3 มื้อ เหตุงานอาทิตย์ละ3 มื้อ มีดีแม็กโหลดต่ำคันหนึ่งครับผมเท่ขนาดเลย แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ห่างๆคันหนึ่งออกมาได้เพราะปีห่างหมดล่ะ ทองอยู่ข้อก็มีได้ เพราะมันสุยธรรมดาเด้อ เป็นจะได้ช่างกี่แยกน้ำมันขึ้นไป
ผู้ถอดกล่อง
ปิดไว้เลยพ่อ
ว่ามีคนถอดใส่กล่องอากาศ
หม้อน้ำคันนี้สุดยอดเลยนะครับ ช่างกีเป็นแผนกไล่น้ำมันนะครับผม ช่างไม่ได้เรียนมานะครับผมอาศัยประสบการณ์ล้วนๆ เคาะไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆก็หมุนเคาะตึกๆนะมันอย่ามันเจ็บ
เก็บมือคนที่ไม่เก็บไหม
ตึกเอาองค์มือมาตึก
เคยยังว่ามือ บ่ดี
บาทเดียวไหม
มือบ่ดี
โอ้ยไข่อกหำตีข้าวเดียวตัวซ้ำนี่ เอ้ย
มือมันบ่ดีมันเสนียน
นั่นเห็นไหม
มันมือดีมันบ่นั่นนี่ มือดีมันก็ไปหา ลักหาหยังตัว
สิบายหีเขาได้ที่นั่นนี่
โอ้ยเหี้ยมันโอ้สบายได้ดอก
ฮัลโหลครับผม ขั้นใดเนาะ
บ่มีน้ำมันขึ้นเนาะ มันน้ำมันแห้งถังบ่
ยังว่าใบคุ้มเครื่องติ เผาหัวนะ สุยแล้วไหม เดี๋ยวความไปแบตเตอรี่ ถ้ามันขึ้นไป เอาเผาหัวบ้างนะ เผาหัวบิดกลับแล้ว มันต้องได้ดึงว่าวน้ำได้ขั้นเนี่ย ดึงว่าวดับว่าวเลย เอาได้ไป นี่เขามีป่ะ ดำดิ ดำดิได้ป่ะ
ปั๊มลมที่กับปั๊มลมตัวนี่คือไรเหรอ
มีคือกัน บ่แม่นเครื่องบัตรมันบ่
เจ็บแล้ว เชียงรถดำไหมหัวยาวไหม
บ่มัน
มันว่ามันรถบัส
บ่ถ้าเครื่องบัตรสิมีอ่อยสองข้างเลย โอ้แสดงว่า อ๋อเป็นเครื่องที่
บ่แม่น
X120 แต่ว่าหันใส่
ปั๊มลม
ปั๊มลมปกติถ้าเป็นเครื่องบัตรมันจะมีปั๊มลมมาในโตเลย เครื่องบัตรมันสังเกตง่ายๆมันจะมีอ่อยสองข้าง
เอา
ตัวนี้บ่มีอ่อยบ่ข้างนี่
บ่
บ่มี เอา ได้ไปน้ำใสติ่งลิงน้ำใสติ่งลิง
หัวดึงบกปอกแวกไหม
ฮะ ไฟบ่มีบ่
เดินไฟไหมเดินไฟไหมต่อตรงเลย
กี่ไรเจ้ หาเพ่
ไอ้ มันเป็นแท็กซี่ KN 350เป็นรถชั้นครึ่งอ่ะ เครื่องกลาง เครื่อง 6 BG1
ครับ
เดี๋ยวผมส่งรูปรถส่งเอกสารให้ดูนะครับ เพราะว่ารถอะมันจะอยู่โซนสระบุรี
ได้ครับ
ถ้ามันจบก็ได้เอาไปทีเดียวเลยสองสามคันถ้ามันได้อะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวผมส่งเอกสารให้ดูรูปให้ดูนะ
ครับครับครับ
ครับครับ
ต่อถือบ่
กี่ใดเลย กี่ใดเผาหัวบ่ได้ติดวะ
มันติดเดี๋ยวหันว่าผม
ฮะ
ดึงสายไปหาหมอแบตคือก่อน
นอกจากจะดึงสายเอาสายไฟยาวๆมา ต่อใส่หัวเผา เอาลองมันก่อนลองมันก่อนลังเทียบปั๊มมันดีบ่ได้เผาก็ได้แต่ติดตึงเลยเด้
ไปจังว่ามันบ่ทันมีกอกมีแก๊กอยู่นี่เนาะมันมีซีรีอยู่ไหม
พี่แล้วหยุด
ตัว นั่นหมอมันก็คือนั่นครบสูตรอยู่ใส่
กี่ใด
ใส่ครบเนาะ
ไฟขึ้นนี่ประมาณบ่
มันมองสายดินมันแน่นบ่มองสายดินนะเอากี้สตาร์ทแม่กี้ตัวสตาร์ทแม่
เดี๋ยว ให้เผาหัวหน่อยกันนะป่วย
เอาแล้ว
จูป่วยนะมันสายหัวเผาไหนมันง่ายหัวแต่ไม่นี่บ่สายหัวเผานี่ สายหัวเผา เอาสตาร์ทกันสื่อแล้วมึงนะ จูไว้นะมันเลยเดี๋ยวผมปล่อยนะ
จูไปอยู่
จูสายหัวเผาเลยเอาเลย เอา
สายหัวเขากูรุดบ่น็อต
เสียไปเสียไป
โอ้ยเสียไฟเลยไหม รู้ไหม
เสียไปเลย
กูสิเอาออกดอกทั้งนี้
ทำไม พอเผาหัว
เดี๋ยว เอาหัวมันได้กัน
มันสอดบ่กี่หน่อย
สอดตัวเนาะ ควรนะ
เอา
เอา
จูไว้เลยนะ เดี๋ยวเผาอีกนะ
จอดโดนในที่นี่
ใช้ตัวดับเขาดึงไว้แล้วเลย เอา
เอาน็อต
คือว่าติดวะ
เดี๋ยว
ฮะ
เอาเยอะเชียว
เอาอีกเที่ยวก่อนหันว่าติดวันนี้จังเป็นสิ้นมาดมมึง เอา
เอาน็อต
พอ มาหักกันไปเลย ใส่ฝาซิดเข้าไปกลางๆเลย มือขวา ดมเหม็นสิ้นมึงก่อนกันนะ
เอาไปจี้ให้มันเลยไปที่นี่
อีก เอา กี่น้อยเผาไป
เอาแล้ว
ลองมึง
เลย
ชุยท้ายศาสตร์เขาอีกน้ำนะ สาดไป
เอา
เอาเผาไป
เอา
เอาเลยวะ
เอาเลย
สาดเข้าไปซุยสาดเข้าไป น้ำมันมันมีบ่
มันอย่าง ติดล่องแยกมึงก็ซื้อนี่นะ มันเป็นน้ำ
แต่มันก็จะติดแล้วมั้งหัน น้ำมันก็ขึ้นอยู่
คืนดีโพดน้ำมัน
แสดงว่าปั๊มบ่ดีเลยนี่
ก็ปั๊มลง เอาไหม
เอา ซุย สาดเข้าไป
จนคิ้วกุบแล้ว
สาดเข้าไป สาดอีกทีนึง
ที่เขารีไหนมันกี่ไรอยู่ โอ้ตีก็ถือว่าไทย
ทายอย่างเดียวได้อยู่นี่ อะไรไป
เอา
ฮัลโหลครับ ครับผม ได้ยินบ่ครับ ฮะ ยังครับ ครับ ติดแล้วครับผมแสดงว่าปั๊มโซล่าไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะว่าได้ล่อเบนซินนะครับ ได้ดมเบนซินถึงติดนะครับผม
สตาร์ทไหม รับสตาร์ทไหม
เดี๋ยวจัง เปิดตัวนี้นะ เดี๋ยวดูการทำงานของหม้อน้ำก่อนนะครับเปิดออกเลย น้ำเด้น้ำเด้ น้ำปกตินะครับน้ำปกติ เครื่องก็มี IA นะครับเครื่อง AI เดี๋ยวผมจะลอง ดับดูแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับถ้าไม่ติดก็แสดงว่าเป็นปั๊มโซล่านะครับไม่ดี ถ้าติดก็แสดงว่ารถมันจอดนานนะครับ แต่ว่าน้ำปกตินะครับผม โอเค ลองดับบ้างนะลองดับสตาร์ทไหม โอเค
เอาสตาร์ท
เดี๋ยวผมลองดับสตาร์ทใหม่นะครับเอาเผาหัวหน่อยนะ
เผาอยู่
เผาช่วยเอาเสียบสายหัวเผานะ
เสียบสายของเขา
ถ้าติดก็แสดงว่า เครื่องมันจอดนานนะครับเครื่องมันเย็นถ้าไม่ติดก็แสดงว่าปั๊มโซล่านะครับไม่ดี
เอา เอา
โอ้แสดงว่าเครื่องมันเย็นนะครับเครื่องมันเย็น ปั๊มโซล่าดีนะครับปั๊มโซล่าดี ใช้ได้นะครับ เอาดับสตาร์ทมาอีกทีนึงแล้ว เอาสตาร์ทสุย เอาเลยเฟอ โอเคนะครับถ้าเครื่องได้ติดแล้วติดง่ายเลยนะครับปิดไว้เลย สำหรับเครื่อง TX นะครับผม ปิดตัวนี้ไว้ ปิดไว้เลย ก็ ปั๊มโซล่ายังดีอยู่นะครับผมเครื่องมันจอดนานนะครับมันเย็น เป็นอย่างนี้แหละครับรุ่นที่มีหัวเผามันจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าจอดนานแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละถ้าติดแล้วก็ติดง่ายนะครับถ้าปั๊มดี ก็เอาฟ้ากล่องขึ้นไว้นะเนอะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถดำสองคันนี้ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ